มาพวกเราเลือกชาวสีส้ม โรงเรียนวัด Chonglom สง่าสมศักดิ์ศรี
สวัสดีท่านผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนเทศบาลวัด Chonglom เปี่ยมวิทยาคมทุกท่านครับ ขอต้อนรับสู่ภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ จากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นั้น ในระลอกใหม่นี้ทำให้ทางโรงเรียนในจังหวัดสมุทรสาครจะต้องทำการเปิดการเรียนพร้อมกันในวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ แต่ทางโรงเรียนเทศบาลวัด Chonglom เปี่ยมวิทยาคมนั้นได้ทำการทดสอบการเรียนออนไลน์ล่วงหน้าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม และจัดการเรียนการสอนจนถึงวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับ ท่านผู้ปกครองครับ ถ้าโรงเรียนสามารถเปิดเรียนได้ตามปกติตามประกาศของจังหวัดสมุทรสาครในวันที่ สี่ มิถุนายนนี้ ทางโรงเรียนก็ยังคงจัดการเรียนการสอนโดยแบ่งกลุ่ม A และกลุ่ม B ออกเป็นสองกลุ่ม สลับวันมาเรียน เรียนควบคู่กันระหว่าง on-site ออนไลน์แล้ว on hand ครับ แต่ในขณะนี้ที่ผมเข้าไปดูในกลุ่มไลน์ของแต่ละชั้นเรียนนั้น หลายๆห้องเรียนได้จัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์และก็เทคนิคต่างๆในการจัดการเรียนการสอนควบคู่กับ on hand ครับ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีก่อนดังนั้นจึงต้องขอฝากท่านผู้ปกครองอย่าเพิ่งเหนื่อยหรือหนักใจไปครับเราจะต้องช่วยกันและเรียนรู้ไปควบคู่กันครับ ท่านผู้ปกครองครับในบางชั้นเรียนคุณครูประจำวิชาอาจจะใช้โปรแกรมการเรียนการสอนแบบ on demand ก็คือการเรียนในโปรแกรม Zoom โปรแกรม Meet ต่างๆหรือมีการเช็คลิงก์ไลน์ในกลุ่มในการทำ Google Form ต่างๆก็ขอให้ผู้ปกครองรบกวนเรียนรู้ไปกับนักเรียนด้วยด้วยกันครับส่วนการจัดการเรียนการสอนแบบ on air มีบางชั้นเรียนนะครับซึ่งก็ยังไม่ครบครอบคลุมทุกชั้นเรียน แต่ถ้าเปิดเรียนได้นั้นเราจะเรียนทั้ง onsite ออนไลน์และ on hand ครับก็คือการทำด้วยกันใบงานด้วย ครับจากการแพร่ระบาดของสถานการณ์โควิด สองพันสิบเก้า ถึงแม้จะมีการเปลี่ยนชื่อการเรียกใหม่ๆเพื่อเป็นความรู้ไม่สะเทือนต่อในจังหวัดหรือประเทศที่กำเนิดก่อนนั้นนะครับเราต้องเรียนรู้ไปด้วยกันอย่างเช่นประเทศอังกฤษก็มีชื่อเรียกเป็นชื่อใหม่ว่าอัลฟานะครับประเทศแอฟริกาใต้ก็มีชื่อใหม่ที่เรียกว่าเดลต้านะครับประเทศบราซิลก็มีชื่อใหม่ที่เรียกว่าแกมมาและ ในประเทศอินเดียนะครับที่มีชื่อใหม่ว่าเดลต้าอันนี้ก็เป็นข้อมูลความรู้ที่สอดแทรกเข้าไปในบทเรียนให้กับนักเรียนด้วยครับ ในการเปิดเรียนในวันที่ สี่ มิถุนายนนี้นะครับ ทางโรงเรียนก็มีมาตรการที่เข้มกว่าเก่า ออกมาในรูปแบบ หก มิติต่างๆ ในการจัดเรียนการสอน ในการรักษาระยะห่าง ในการอยู่ในชั้นเรียนหรือพื้นที่ที่ใช้ร่วมกัน ดังนั้นมีความจำเป็นว่าท่านผู้ปกครองจะต้องให้ความร่วมมือกับทางโรงเรียนด้วย ในเรื่องของการป้องกันตัวนักเรียนก่อนเปิดเรียนครับ จะต้องมีการตรวจสอบ การกักตัวนักเรียนอยู่ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครก่อนเปิดเรียนในวันที่ สี่ มิถุนายนนี้ จึงต้องขอรบกวนท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับ ดูแลบุตรหลาน และก็อย่าให้ออกนอกพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครครับ และที่สำคัญหากมีข้อสงสัย ก็ให้นำเรียนโดยตรงกับคุณครูประจำชั้น อย่าได้ปกปิดข้อมูลครับ เพื่อเป็นการป้องกันช่วยเหลือกันนะครับ ไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดในสถานศึกษาต่อไปครับ ท่านผู้ปกครองครับ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาในภาคเรียนที่สอง อาจประสบปัญหาเรียนได้น้อยมากนะครับ ในชั้นประถมวัย ชั้นประถมต้น ชั้นมัธยมต้น แต่ทางโรงเรียนก็พยายามปรับการเรียนการสอน ในระดับชั้นประถมวัยนั้น ในภาคเรียนที่สองที่ผ่านมานั้น เรียนได้ประมาณหนึ่งเดือนกว่า ดังนั้นทางโรงเรียนเห็นใจผู้ปกครองในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆ ทางโรงเรียนก็วางแผนที่จะคืนเงินค่าพี่เลี้ยงเด็กนะครับ ให้กับผู้ปกครองทุกท่าน ดังนั้นเปิดเรียนมานี้ นอกจากที่ท่านได้รับค่าอาหารกลางวันคืนไปแล้ว ทางโรงเรียนยังมีการมอบคืนค่าพี่เลี้ยงที่ท่านจ่ายมาในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คืนให้กับผู้ปกครองอีกครับ นอกจากนั้นในการเปิดการศึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ถ้าเปิดเรียนได้ในวันที่ สี่ มิถุนายน ก็จะมีทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่เรียนดีประจำห้องเรียน นักเรียนที่ช่วยเหลือกิจกรรมประจำห้องเรียนในช่วงเปิดเทอมอีกครับ ดังนั้นทางโรงเรียนก็ยินดีที่จะสนับสนุนท่านในเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆ และที่สำคัญครับ หากท่านยังไม่มีค่าใช้จ่ายในการที่เป็นค่าประกัน หรือค่าหนังสือเรียนหรือค่ากิจกรรมต่างๆ ทางโรงเรียนยินดีให้ผ่อนผันได้ครับ ท่านไม่ต้องวิตกกังวลไปอย่างน้อยหนึ่งภาคเรียน แต่หากท่านมีความเดือดร้อน ไม่สามารถที่จะชำระได้ภายในหนึ่งภาคเรียน ก็ขอให้คุยกับฝ่ายบริหารโดยตรงครับ ทางโรงเรียนยินดีช่วยเหลือทุกท่านในทุกกรณี อย่าได้วิตกไปครับ ขอขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจในสถานศึกษา และในปีการศึกษาที่ผ่านมา มีท่านผู้ปกครองหลายท่านมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียน เนื่องจากไม่ขอรับทุนค่าอาหารกลางวัน อันนี้ทางโรงเรียนต้องขอขอบพระคุณไปอย่างสูงครับ สิ่งที่สำคัญนั้นเราจะเรียนรู้ไปด้วยกันในสถานการณ์โควิดที่แพร่ระบาดในช่วงนี้ เราจะเรียนรู้และป้องกันต่อไปเพื่อการศึกษาของบุตรหลานของเราตามคำฝันที่ว่าอุ่นใจใกล้บ้าน ลูกหลานปลอดภัยครับ ขอบพระคุณครับ
ความภาคเพียรตั้งไว้ในใจมัน จะบากบั่นต่อสู้เพื่อการศึกษา คุณพระสอนไว้